สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัด มหาสารคาม เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวัน พุธ ที่สิบหกเดือน กรกฎาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมวลชนได้นำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวราคาควายครับ ที่ตลาดบ้านหันในมื้อนี้นะครับ โอ้งัวหลากหลายครับขนาดฝนตกเลยครับพี่น้องยังมาหลายได้ห้อย มาหลายเต็มหมอกกอกยางกันยางยาก นะครับมันเพราะมันจืดฝนฝนตกลิ้น ผมก็ต้องได้ถือครับมัน เอาช่วงบรรยากาศไปครับเดี๋ยวสินำเรียนราคาให้พี่น้องเบิ่งสอบถามให้เบิ่ง สวัสดีครับผูไผแน่นอนนี่
อืม
เอาเจ้าบาทก่อนตัวหนึ่ง
ก็ หกเจ็ดพันนี่แหละครับ
ฮะ หกเจ็ดพัน เจ็ดตัวนั่นเด้แม่นบ่ อืมของของกันของกระลุงบ่
สาม
สามตัว ตัวนี้เอาเท่าไหร่ก่อนนี่
ตัวนี้เจ็ดพัน
เจ็ดพันอันนั้นแม่ลูกบ่
บ่ครับเดียวเดียวคือกัน
แม่ทั้งหมดบ่
แม่ทั้งหมด
แม่ทั้งหมดเออหันเอาตัวจักบาท
ตัวนั่นนั่น
ตัวน้อย
ตัวน้อยอัน สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยาก สิบห้า
แม่แยกลูกบ่
ว่าท่านได้ลูกจักเที่ย
ว่าท่านได้ลูกบ่มาจากไสพ่อลุง
จากอันเจ็ดตูครับ
มาจากจัตุ ต่อรองได้น้องมื้อนี่
ต่อต่อได้อยู่
อืม เอาฝากขอโทษพี่น้องนะครับ
ครับศูนย์แปดห้า
ว่า
ศูนย์แปดห้าแปดสี่ห้า
ว่า
สี่ศูนย์แปดหนึ่ง
อ้าวมันมานะครับเด้อ
ครับผม
เป็นขี้ตม เอาให้พี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ เฮ้ย มื้อนี้ทางโซนคุ้ยครับคุ้ยข้าง ได้ยินเสียง เสียงปืนเหรอครับบาทนี่ไปบ่ได้ คนครับ เขากำลังเบิ่ง อยู่ไกลพุ่น อยู่ข้างนอก โทษ โอ้ มาทันลงอยู่ติเสียง เสียงปืนไหมครับมาทันลงอยู่ห้วย สวัสดีครับพ่อลุง แม่ลูกวะ
แม่ลูกครับ
โอ้ใหญ่ๆลูกผู้ลูกเมีย
ลูกตัวผู้
ใหญ่ตื่นแต่ได้ยินเสียงควายเสียงปืนล่ะ เอาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อยากสามสิบห้า
สามสามหมื่นห้า
ครับ
แม่ผสมไป
แม่ผสมแล้วได้เดือนกว่าๆนี่ล่ะ
อืมแยกว่าก็แยก
แยกก็ได้ครับ
ลูกเจ้าจังหวัด
ลูกอยากได้สามพันหมื่นสาม
หมื่นสาม แม่สูงวันร้อยห้าสิบ ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
ได้ได้ได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสาม
ว่า
ห้าแปดเก้าเก้าสองเจ็ดห้า
เอามันหมานนะพ่อลุงเด้อ
ครับครับครับ
จำนี่จำนี่ก็ขี่รถไถไปยิง
สวัสดีครับอ่าตัวแม่
ตัวแม่ครับ
เอาเจ้าบาทครับ
โอ้ยผมว่าหมื่นสามพันนี่ล่ะ
หมื่นสามพันอืม แม่สาวบ่
โอ้ยแม่สาว
อืม หมื่นสามต่อรองได้อีก เบียดมาให้ไป
มีแต่เล่าวันเฮาให้
มีแต่ล่าวันเอาให้หมื่นพันเอาไผ่บางน้ำแม่สาวฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
โอ้ยเอาอยู่ที่เบอร์ไหม
มาจากไหน
จากศรีสมเด็จนี่แหละ
สีสมเด็จใกล้ๆเฮานี่เนาะ
แม่น
เอามันหมาเด้ออันอันเด้อ มาตลาดต้องในระบ้างนี่ครับมันวุ่นวายถึงว่า พูดว่าขึ้นเคยมาเนี่ยเว้ยยางมาได้ละ ขนาดผมไปดูดูผมก็ระวังอยู่นี่ ยางยากครับงัวหลาย
อย่าอย่าอย่าไก่ตัวใหญ่นี่ไร
ไป
ว่าทางหลัง
พี่เว้ย <laughs> เว้ยมาให้เตือนตื่นกันเถอะโน่น <coughs> สวัสดีพ่อลุง ป้าเธอเลยไง
โอ้ย
โอ้อยู่อยู่ลูกอยู่ เออ ใหญ่ได้ใหญ่ดีผสมไปพ่อลุงนี่
ผมแล้ว
จักเดือนแล้ว
คนสามเดือนสี่เดือนแล้วบ่
โอ้บ่ยังบ่ทันตรวจท้องเนาะ อยากได้เท่าไหร่ครับอ่า
ได้สามหมื่น
ฮะ
สามหมื่น
สามหมื่นโอ้ ใหญ่ สูงร้อยห้าสิบพุ่นละครับยาวพร้อม ต่อรองได้อีกเนาะพ่อลุงเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เอามาจากตัวมัน
มาสามครับ
ใส่ล่ะ โอ้ที่ทางพุ่นเอาไผมักน้ำนี่แม่เงี้ยๆนี่ หูกระทบฮือบาซิน
มาชิ้นนะครับ
บาซินนะหูไผสายหูกับบาซิน ยาวๆต่อรองได้ฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดสองแปดสี่สี่สามเก้าเก้าศูนย์
ว่า จากไสพ่อลุง
จากกาฬสินธุ์
เอามันหมานนะครับเด้อครับผม โอ้แม่ลูกแดงองตรงเลยบัดนี้ เอาเจ้าบาทอ่ะ
เก้าเจ็ดห้าร้อยครับ
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
โอ้ เจ้าดีอยู่ลูกก็งามอยู่สูงร้อยสี่สิบห้าเอา ขนาดลูกแม่นี่โค้มแม่อยู่
เป็นตะสั่ง
เท่าเก็ด
ครับเก้าเจ็ดห้าร้อย
ต่อรองได้อีก
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าหก
ว่า
เก้าหนึ่งหกสี่ห้าศูนย์สามครับ
เอามันหมานนะครับเด้อ
เนี่ยเนี่ยเจ็ดพันห้าไหม เออสิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้ใหญ่ สิบเจ็ดห้าร้อย แม่นี่เด้อันพะลุง
แม่นี่สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย ผสมไปนี่ ท้องว่าง
ช่องว่างช่องว่าง
โอ้ที่ตัวยังไงราคาต่อรองได้นะครับนี่ ฝากเบอร์ให้พี่น้องได้พอลุง
บ่อนบ่มีหอดเบอร์โทรศัพท์
มาจากไส
เนี่ยยึดหอดโทรศัพท์บ่ผมถามว่าเบอร์
มาจาก มาจากไส
มาจากร้อยเอ็ด
เอา
ซื้อสองพันแปด
เอาช่วงบรรยากาศไปเลยครับพี่น้องตลาดมันใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ย่างกับย่างยากได้ระวังนี่ครับโอ้ตั้งเสียกตั้งหัว สวัสดีพ่อลุงเอามาจากโตมัน
มาหลายตัวอยู่ครับ
ตัวนี้แม่นมายังไงนี่
แม่นอยู่ครับ เปิดไปสามหมื่น
ผส ท้องไปนี่
แยกลูก
แยกลูกเปิดไปสามหมื่นโอ้อ่างไง
ครับผม ลูกตัวงามงามลูกแม่
มันได้ลูกจักโตแล้ว
ลูกสามตัวสี่ตัวครับ
โอ้สูงสูงร้อยห้าสิบไปหนอ
สี่ตัว แม่นครับ
ห้าสิบแล้วเนาะ
อ้าง
เปิดไปสามหมื่นตัวไหนอีกพ่อลุง
ฮะ
ตัวไหนอีก
หมดแล้วครับเหลือตัวเดียวนี่
เมื่อ เดี๋ยวตัวเดียวนี่ มาจากไสพ่อลุง
เลสครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
เต้ยเต้ยเอาบัตรโทรมานะ
เบอร์โทรได้ละ
เบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าแปดครับ
ว่า
หกห้าหนึ่งสามเก้าสี่เก้าครับผม
เอามันมาเนอะ
ครับผม
ครับพ่อลุง
เหตุการณ์สงบเราเตี้ยตัวเขายิง
ยิ่งสามที่นัดถึงบ้ากัน
หายไป
จะเหลียเด้อ
หรือว่าเหลือดอก
กันตอนนี้มาสามสี่นัดไปแต่มันมันอยู่แต่นัดแรกแว่ง
เออ นัดแรกมันว่าท่านเป็นอย่างมันใส่เข้าไปซ้ำเข้าไปตัว
ครับสำหรับไฟนะครับตัวที่เอ่อสร้างปัญหาเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนนี้ก็ จัดก็ก็จัดการไปแล้วนะครับบ่ต้องกังวลแล้วนะครับ สามารถยางซื้อได้ตามปกติแล้วนะครับ
เมียลูกบ่ครับนี่ โอ้
คนละตัวครับ
ตัวละตัวตัวน้อยเอาเท่าไหร่
แปดพันหาครับ
แปดพันห้าตัวใหญ่เด้ สองหมื่นกว่าเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่นพัน ผสมไป
บอครับบ่รู้เพื่อนสื่อมา
โอ้ สูงร้อยสี่ที่บวก ต่อรองได้
รอร้องได้ครับ
ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
ศูนย์เก้าหกครับ
ว่า
หกห้าศูนย์หกเก้าหนึ่งสามครับ
จากไสครับ
บ้านชิ้นเงียนน้อยเลยครับสนามนี่
อ้าวมันหมานะครับเด้อ สวัสดีครับ
ครับ
ปุ่มเรื่องนึงเลยบาทนี่
ครับ
สามตัว
สามตัว
มีแม่ลูกวะนี่
นี่แม่ลูก
แม่ลูกก็เท่าไหร่กันอ่า
แม่ลูกไว้ได้สิบหก
สิบหก
ครับ
ตัวนั้นตัวแม่ตัวผู้
แม่
เจียวเจ้าบาทตัวหน่อย
ตัวน้อยไว้ได้แปดสิบห้าร้อย
แปดพันหาซื้อเนี่ย แม่ลูกสิบหกอัน แม่อันแม่โคแม่ผสมไปพะลุง
สมแล้วแต่ว่าสักสิพันผ่านมาท่านพัน
อืม ต่อรองในทุกโต
ได้ครับ
ฝากเบอร์โต้ให้พี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสองสามแปดเจ็ดแปดหกสาม
ว่า จากไสครับ
สารคาม
อ้าวมันหมานครับมันหมาน สวัสดีครับอ่าสวัสดีขายเมื่อแล้วบ่
ขายแต่ตัวนี้ครับ
เออยังจักโตบัน
เหลือชุดมื้อนี้ละ
เนี่ย ตัวนี้เอาจักบาทนี่
ตัวนี้เสียสองหมื่นกว่าพันหา
ผสมไป
บ่ครับ
โอ้โลดธรรมชาติ สองหมื่นเก้าพันห้าโอ้ สูงร้อยที่เดียวหาบวกที่แล้วครับ
มันกับว่าไกล
ตัวไหนอีกอ่ะ
มันกับชุดนี้แหละครับของส้มลูก
อืมอืม อืมเอาฝากเบอร์โทรนะตัวนี้ตัวงามนี่
ศูนย์หกสี่
ว่า
หกศูนย์แปด
ครับนะครับ
เจ็ดสองหนึ่งสาม
เอามันหมานนะครับเด้อ
ผมปฏิบัติยังเตือนกติกานะครับเป็นความพี่น้องฟังนะครับ สำหรับนะครับ อานะครับอาประชาสัมพันธ์นะครับครับอาลงไว้นะครับ ขอความร่วมมือพี่น้องเขาคือเก่านะครับให้ขยับขยายให้จังหน่อยนะครับผู้ใดลงเรียบร้อยแล้วนะครับให้มือจังหน่อยนะครับ ว่าออกมาตลอดนะครับจะในขอความร่วมมือนะครับ ผู้ใดลงแล้วแล้วนะครับขยับขยายจังหน่อยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับส่วนนี้ก็นะครับ
เอาหาเข้าไปเออเอานั่นคือเราขอกันเออว่ากันด้วย
นะครับคนอยากประกาศกันนะครับ
ว่าว่าเจ้าคำชิงแต่กันเออ
ขยับจังหน่อยนะครับ
อีหลีบ่แม่นว่านั่นเออมันตัวพ่วงตัวนี้แม่
ครับ
บ่แน่นจ้อยเออ
การรถแข่งรถนะครับ
แขวกากาตัวผมโคเรื่องแขวดีกว่าแขวผู้ขาย
เด้อเดี๋ยวเกี่ยวพวกขายเลย
นี่กันยังไง นี่มันตัวพ่วงตัว
ไป
ผู้ขายได้เชียงไหนมันก็ได้แล้วว่าไงซะ
ขายแต่เคียงในก็ได้เคียงในขายตับมันนั่น
ราคานี่เนาะเออราคาหาเขาขายได้เชียงไหนก็ได้นี่เลยบ่แม่นว่านั่นนี่
บาทนะครับในของ
นี่กันง่ายๆเลย
ครับสำหรับในห้าง
มาหลายตัวเออมันตัวกล้ามตัวนั้นธรรมดากันพูนก่อยห้องหลายก็ดีว่ามันเคยซื้อกันกับ
บ้านหัน
ตัดให้กันจ่อๆไปเลย
อืม
การตีรถแข่งรถนะครับยังไงขอความร่วม
นั่นล่ะ ขอกันทำนั่นล่ะ
หมูหมูนี่ก็แม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
อืม เอา
เออตัวนี้คอยขายแล้วนี่เขาเอาไปขุน
รบกวน
เจ็ดตัวนั้น
เอาต่อรองกันไปอ่ะ
อีกขาเดียวอีกินเป็นพักต่อพัก
ผู้ประกาศไปได้ให้เตือนซึ่งกันและกันไว้นะครับ รบกวนด้วยนะครับในห้างทุกท่านนะครับครับสำหรับงาน
ที่อันนั้นที่ที่อันไหน
ระว่างกันมีการประกันประเสียง
เอ้าอันนี้คือบรรยากาศของตลาดบ้านหันครับงัวหลายครับย่างก็ย่างยากมื้อนี้ระมัดระวัง
ยางมาหาผมอยู่ประจำพันก็ได้นะครับแต่ผมแก้ไข
ชนกล้วยกล้วยกับอาละวาดนะครับมันจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ
ว่าข่อยลงให้เรา
พี่น้องก็ตาแตกตื่นกันเอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุข อยู่สุขเย็นเย็นสาธุ